กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับเกมควรค่าแก่การหามาสัมผัส วันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่น่าสัมผัสสุดๆเลย เพื่อนๆต้องได้เล่นด้วยตัวเองด้วยนะครับ เพราะเป็นอีกหนึ่งเกม action adventure ที่น่ารักน่าเล่นสุดๆไปเลย และนั่นก็คือเกม JoojeeJourney ครับผม เกมนี้จะจู้จี้สักแค่ไหน และจะน่าเล่นสักแค่ไหนนะครับ วันนี้ผมเควิน คุณกำลังรับชม VodUnpack ครับ Story and History เกม JoojeeJourney The Journey of Friendship นะครับ โอ้โห ชื่อยาวมากบอกเลย เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ ที่เปิดให้ชมในงานโตเกียวเกมโชว์ในปี สองพันสิบเก้า นั่นเอง และตอนนี้ก็เปิดให้เราได้เล่นกันแล้วทุกคนนะครับ ผมทำคลิปสอนไว้ด้วยนะ ใครอยากจะไปซื้อ บินไปซื้อที่โซนอื่นก็ลองไปดูกันได้นะครับ หาซื้อไม่ยากเลยสำหรับเกมนี้นะครับ จะเป็นเกมแนว Action Adventure รูปแบบ platformer นะครับผมที่จะพาพวกเราเข้าสู่โลกของเจ้ากระต่ายจู้จี้และผองเพื่อนนั่นเองนะครับ เกมเกมนี้นะครับได้รับการพัฒนาโดยทีมงาน Quantum Peak นะครับ เป็นหนึ่งในนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของบ้านเรานี่เองนะครับผม เป็นอีกหนึ่งเกมที่มีภาษาไทยนะครับ มีภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ภาษาอังกฤษนะครับ มีหลากหลายภาษาเลย เลือกเล่นได้ตามชอบเลยนะครับผมสำหรับตัวเนื้อเรื่องของตัวเกมนี้นะครับ จะบอกว่าตัวน้องจูจี้เนี่ยกระต่ายสีชมพูน่ารักน่ารักเนี่ย ตัวน้องอ่ะในความทรงจำอยู่ๆก็หายไปในระหว่างที่น้องกำลังวาดรูปนั่นเอง อ้าว ความทรงจำอยู่ๆก็หายไปหมดจำไม่ได้แม้กระทั่งชื่อตัวเองนะครับผม น้องก็ต้องหาทางรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ โดยการที่เราต้องไปทำภารกิจต่างๆนะครับผม ตัวน้องก็จะมีทั้งไปจดจำเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเขาจะมีรูปที่เขาวาดทิ้งไว้ในมืออ่าแล้วหลังจากที่เขาเห็นรูปเขาก็จะไปตามหาเพื่อนเขาให้ครบทุกคนนั่นเองนะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องนะครับบอกได้เลยว่าเป็นเนื้อเรื่องที่น่ารักนะครับ อบอุ่นดี ใครที่ชอบเนื้อเรื่องอบอุ่นอบอุ่นน่ารักน่ารัก แล้วก็feel good ตามหาพรรคพวกหาพ้องเพื่อนไปทีละคน แล้วก็ซึมซับอดีตของเขาแต่ละคนนะครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้ให้คุณได้แน่นอนครับผม Graphics and Play Style สำหรับเกมนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นเกมแนว Action Adventure นะครับผม บอกได้เลยใครชอบเกมแนว feel feel Mario ทู ดี นะครับผม แต่นี้ภาพจะน่ารักกว่าเยอะเลย ผมบอกเลยได้เลยนะครับว่าลายเส้นที่ทำออกมาทั้งหมด ฉากหลังรายละเอียดดีมากๆเลยนะครับ ไม่ได้อยากจะอวยนะแต่บอกเลยนะครับว่ามันดีจริงๆ ภาพมันสวยมาก ผมลองเล่นทั้งลองต่อ dock หรือว่าแบบ handheld นะครับ ภาพสวยทั้งคู่ครับผม ใครชอบเกมภาพสวยๆ น่ารักแบบการ์ตูนการ์ตูนเนี้ยผมบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับผม ถ้าถามผมว่ามันยากไหมมันไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายเกินไปครับ ตัวเกมมีการช่วยเหลือเราด้วยนะครับผม เกิดเราไปติดอยู่จุดใดจุดหนึ่งนานๆนะครับ ก็จะมีน้องเหมือนน้องแสงกลมๆโผล่มาแล้วบอกเธออยู่ตรงนี้นานเกินไปแล้วนะ อยากจะฆ่ามันไหมอ่าแต่ผมก็หน้ามึนครับผมเอาให้มันครบยี่สิบห้ารอบเลยเอาให้มันผ่านเพราะว่าอยากเล่นให้มันผ่านครับผมอยากรู้ว่าเราจะรอดหรือไม่รอดนั่นเองนะครับเกมนะครับก็จะมีภารกิจต่างๆมาให้เราทำครับยกตัวอย่างเช่นเราจะต้องไปหาสิ่งสิ่งหนึ่งเพื่อเอามาให้แล้วเขาจะยอมมอบเรือเพื่อให้เราเดินทางไปที่อื่นได้อ่าผมไม่อยาก spoil มากนะเพราะว่าเอาจริงๆเกมมันเป็นภาษาไทยแบบนี้ผมอยากให้ไปเล่นเองนะครับเราอินกับในเรื่องได้ไม่ยากเลยนะครับผมส่วนการเล่นนะครับจะไม่มีหลอดเลือดไม่มีอะไรเลยก็คือถ้าเราตายเกิดเริ่มต้นใหม่จากจุด save ล่าสุดของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีการ save ให้เราตลอดเวลาทำให้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราปิดเกมไปแล้วจะกลับมาเล่นต่อที่เดิมไม่ได้อ่ะอันนี้ถือว่าดีเลยครับผมพอเราเล่นจนผ่านปุ๊บเราก็จะได้ความทรงจำกลับมาครับค่อยๆทยอยทยอยเก็บนั่นเองผมได้เล่นไปประมาณครึ่งไม่ใช่เรียกว่าครึ่งทางเรียกได้ว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองแต่บอกได้เลยนะครับว่าแค่นี้ก็อยากเล่นต่อให้จบแล้วมีภาพที่น่ารักแล้วมันก็ต้องมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มาคู่กันเลยนั่นก็คือเพลงนะครับผม ตัวเพลงนะครับทำออกมาได้เพราะมากๆเลยเข้ากับตัวเกมนะฟังสบายๆเล่นเพลินๆนะครับแต่เพลินๆเนี่ยพอเล่นไปสักพักหนึ่งครับเมื่อใดที่คุณติดจุดใดจุดหนึ่งครับผมหรือว่าผ่าน puzzle นะจุดนั้นไม่ไหว คุณจะเริ่มหัวร้อนครับผมเพราะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมทำไมไม่ผ่านวะทั้งๆที่มันผ่านได้ง่ายๆเลยเอออันเนี้ยเป็นอะไรที่ประหลาดใจมากเลยนะครับเป็นเกมที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับผมว่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นเอามากๆเลย Conclude สรุป มาถึงในส่วนของสรุปแล้วนะครับผม สำหรับผมนะครับเกมนี้บอกได้เลยนะครับว่าอยู่ที่ ห้าเต็มห้าไปเลยครับผมเป็นเกมที่ผมพูดตามตรงเลยนะครับว่าตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังตัวเกมสักเท่าไหร่เลยเพราะว่าเคยเจอเกมที่มันไม่ค่อยสนุกในเรทราคาประมาณนี้มาบ่อยแต่ก็มีหลายเกมนะครับที่สนุก Hollow Knight เนี่ยร้อยกว่าบาทเล่นอย่างคุ้ม อ่าอันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งเลยนะครับที่ผมบอกเลยเลยว่าคุณห้ามพลาดเลยจริงๆผมให้คะแนนเต็มขนาดนี้ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆต้องได้ลองกันบ้างแล้วล่ะชอบไม่ชอบผมไม่รู้แต่ผมชอบครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเกมที่คนไทยสร้างนะครับอยากให้มีเกมภาษาไทยดีๆแบบนี้ลง NintendoSwitch อีกเยอะๆเลยครับผมยังไงใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปครับผมใครที่ชอบเกม JoojeeJourney นะครับก็เราไปโหลดกันได้นะครับมีให้โหลดในดิจิตอลทุกโซนเลยยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมเควิน VodUnPack ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
何？